เส้นมะละกออร่อยไหม
ลูกที่โรงเรียน
ที่ที่ที่หนูไปโรงเรียน
<laughs> นี่พัดลมไม่มีไฟ
ขอกินด้วย
สวัสดีค่ะพบกับแม่ดวงกินแซ่บอีกแล้วค่ะวันนี้แม่ดวงกินแซ่บพามากินสลัดเส้นมะละกอ <laughs> ทีแรกแม่ดวงจะตำส้มตำแต่ มันเครื่องไม่ครบก็เลยได้เป็นสลัดเลยจ้ะ วันนี้มีเป็นสลัดเส้นมะละกอกับ แครอท แล้วก็ใส่แคบหมู <laughs> ว่าจะตำส้มตำแซ่บๆอร่อยๆก็เลยไม่มีนะคะไม่มีเครื่องไปเปิดตู้เย็นแล้วอ้าวเครื่องไม่ครบก็เลยได้กินสลัดนะคะสลัดเส้นมะละกอค่ะ
อุ๊ยสลัดอร่อย
ครั้งแรกเลยนะเนี่ยไม่เคยกินนะคะครั้งแรกลองมาดูซิว่าจะเป็นรสชาติยังไงแม่ดวงก็ใส่มาไก่ทอดเนาะแล้วก็แคบหมูเนาะลูกเนาะแคบหมูมันก็จะกรอบๆเนาะเรารู้กันเนาะ อืม เอาน้ำสลัดมาลงอีกลูก วันนี้เป็นวันทำงานนะคะ บ้านใกล้เรือนเคียงก็เสี่ยงจะเข้ามาในคลิปแม่ดวงเนาะแม่ดวงขอโทษจริงๆไม่รู้จะไปหลบหลีกทำตรงไหนนะ เสียงดัง <laughs> มาค่ะ มาลองกินครั้งแรกในชีวิตสลัดเส้นส้มตำนะคะ เส้นมะละกอ
เส้นมะละกออร่อยไหม อร่อย
อร่อยนะ
ดูร้อนอ่ะร้อนอ่ะ
อันนี้อ่ะ
หนูร้อนอ่ะ
มา หนูร้อนเหรอ
หนูร้อนหนูอยากเปิดลมอ่ะ
อันนี้มีพัดลม <laughs> มาลูกมา
เฮ้ย สัตว์
อืมไม่ดีไม่น่ารักเลย
แตก
ได้ผักมาจาก ฟาร์ม ของคุณครูค่ะลูกที่โรงเรียน
ที่ที่ที่หนูไปโรงเรียนใช่ไหม ตอนที่หนูไปโรงเรียนใช่ไหม มันตรวจทาแล้วใช่ไหม น้องร้อนอ่ะ
หืม
ร้อนอ่ะ ตาแดดอ่ะ
ร้อนเหรอ
เลยต้องเปิดประตูนี่
หืม
มันจะปิดประตูทำไมอ่ะ จะปิดประตูทำไมอ่ะ
ปิดมันก็ไม่หายร้อนหรอกลูก มันก็ไม่ได้ร้อนมากหรอก
น่าร้อนอ่ะ
ก็หนูไม่สบายอ่ะ หนูก็เลยร้อน
น่าเปิดลมได้ไหม
เดี๋ยวไม่กินเสร็จพาไปห้องไปอันนี้มันเป็นกระต๊อบน้อยนะเนี่ย <laughs> นี่พัดลมไม่มีไฟ
ขอกินด้วย น่าไม่มีอ่ะ
นี่งานซ่อม
เปีย
หนูเอาตะเกียบก็ได้อะ อร่อยอยู่
มันกัดมือ
ไหน รีบกิน เอารีบไป เอาหัวหนูไปบังอะ
มันอร่อยเหมือนปูสลัด
อร่อยสิคะ
อืม
อืม อร่อยไหมลูกอร่อย กินผักด้วย เยอะมาก อืม เคี้ยวได้ไหมล่ะ อืม เหมือนสวรรค์แกล้ง ในโลกใบนี้มันไม่มีอะไรได้มาได้ทำอะไรดังใจและง่ายดายเนาะ ทุกอย่างมันมีอุปสรรคหมด
แหละ อร่อย
อืม
อร่อยจริงๆ อืม อืมแต่คือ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  คือ
บริเทศมาเด็ก มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ทุกอย่าง อุปสรรคมากมาย อย่างเช่นมีเรื่องทำคลิป เสียงอะไรต่อมากมายรอบข้างดังมาก ถ้าเข้ามาในในนี้นะคะแม่ดวงก็ยากที่จะหลีกเลี่ยงไม่รู้จะหลีกเลี่ยงไปถึงไหน หลีกเลี่ยงตรงไหนก็ไม่ได้ก็เลยต้อง เอา ลุยมันต่อไป
เอา เอาวัวบ้า
หืม
เอาวัว
อืม
อร่อยมาก
มี เอฟ ซี ถามว่า
เออ
เสียงอะไรอ่ะ ดังจนแสบแก้วหู
เออแม่ ไปดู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 
แม่ดวงก็ไม่อยากไม่ให้มีเสียงเข้ามารบกวนหรอกนะ
ดูดูดูด
แต่แมู่ดวงหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆแม่ดวงกลับขอโทษขอไป เอฟ ซี แม่ดวงด้วยนะคะ
ไม่เอาพัดลมหนูร้อนอ่ะ
ร้อนมากเลยเหรอลูก
ใช่ แม่แมลงวัน
เดี๋ยว ไล่สิลูกไล่สิอยู่ไหนอะ อืมอืม
ไม่ใช่เหรอ
อืมไม่ใช่อืมเป็นแคบหมู
มันเป็นข้าวหมูสีอะไรอ่ะ มันไหม้อ่ะ
อืม
ทำไมมันไหม้อ่ะ
ปัจจัยทำคลิปเราก็อยากให้เสียงเงียบๆอ่ะเนาะ ใช่เงียบในบ้านเงียบค่ะตอนกลางคืนเงียบ แต่ทีนี้ไม่โดนกระเพาะไม่ดีหรอกนะจะไปกินตอนกลางคืนกินแล้วนอนเนี่ยยิ่งยิ่งแล้วใหญ่ถ้ากินตอนกลางวันอย่างเงี้ย กระเพาะเราจะไม่ได้ทำงานหนักมากใช่ไหมคะไม่โดนถึงเรากินตอนกลางวันกลางคืนเราก็พักกระเพาะของเรานะ อืม อืม เขาก็มีหน้าที่ทำงานของเขาเนาะ ต่างคนจะ ดิ้นรนทำมาหากิน แม่ดวงก็มีอาชีพของแม่ดวง เขาก็มีหน้าที่ของเขา
เรามาแล้วเหรอ
ไม่ว่ากัน เรามายัง
เรามาแล้ว
เหรอ
กินไหม แม่เขาทำงานสาร
เขาทำงานไม้ลูกเขาเลื่อยไม้เลื่อยเลื่อยไม้
ฮะ อะไรนะ อะไรนะแม่ อะไร
อืมจะไปกดของแม่นะ เฮ้ยทำไมแขนหนูดำอ่ะ ข้างนี้ แขนหนูเป็นอะไร
ไม่รู้
มาดูสิ
น้องไปเล่นของ
หืม
ไปเล่นของ
เหรอ
ใช่ แล้วเราจำให้แม่
หืม
เยอะ ยูบู
อร่อยเนาะ สลัดมะละกอ
ลูก
อืมกินดู กรอบดีไม่ว่า
ว้า
ระวังระวัง ไม่ว่ามันก็กรอบดีนะลูกเนาะ
ใช่ มันจะใส่ปูสลัดลงไป
อืม
อันนี้กินหมดไหม
ไม่หมดค่ะ อิ่มแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
หนูช่วยแม่กินหน่อยสิ อืมเก่งมาก หนูกินผักเขียวด้วยสิผักใบเขียว
มันอร่อยผักเขียวอ่ะ
ใช่ ลองกินดูอืมหนูเก่งมาก อืม เดี๋ยวค่อยเคี้ยว เดี๋ยวให้ละเอียด เดี๋ยวค่อยกลืนนะคะ อืมนั่นแหละหนูเก่งมาก อร่อยเนาะ ไปแม่จะลาคลิปแล้ว
ที่โรงเรียนอ่ะหนูก็กินผัก
เนาะหนูเยี่ยมมากเลยลูก อะไรนะ
แต่ผักอ่ะมันมีกระดูก
ไม่มีผักใบเขียวจะมีได้ยังไงเนี่ยลองกินดูสิ
แต่มันมันมีมี ที่ที่เข้มๆอ่ะ
เนาะ
ใช่แล้วมันก็พอทำฟันหนูจำแล้วหนูก็เอาเล็บลิ้นไปทีตรงนี้
เหรออืมแล้ววันนี้แม่ดวงก็จะลาคลิปแล้วนะคะ วันนี้แม่ดวงก็ไปแล้วค่ะกินผัก <laughs> พาน้องมากินน้องบอกว่าอยากกินให้เสร็จเลย
แล้วอยากกินไม่ใช่เลย
น้องจะกินไม่เสร็จเลยหนูก็รีบกินสิอืมน้องยังกินไม่เสร็จเลย <laughs> วันนี้น้องไม่สบายค่ะ วันนี้วันจันทร์แต่น้องไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะ เพราะว่าน้องไม่สบาย <laughs> ทำไมทำอย่างนั้นล่ะลูกขอโทษขออภัยนะคะ
มัน
เด็กไม่รู้เรื่องจริงๆหนูจะทำอย่างนี้นะคะ มันน่าเกลียดเนาะไม่น่ารักนะอ้าวแม่จะลาคลิปแล้วนะหนูไปปิดคลิปให้แม่ด้วยนะอ้าวไปแล้วค่ะในคลิปนี้แม่ดวงก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ